ศึกมวยไฟต์หยุดโลกระหว่างสองเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดบัวขาวบัญชาเมฆฟาดปากกับแสนชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมในศึกซูเปอร์ไฟต์ BKFC Thailand 5 ขึ้นสังเวียนดวลกันที่สนามรอยัลคลิฟโฮเทลพัทยาจังหวัดชลบุรีเมื่อคืนวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับการขึ้นสังเวียนของสองตำนานนักมวยระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับเพื่อนรักแสนชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นการต่อสู้กันแบบมือเปล่าในพิกัด 68.5 กิโลกรัมโดยจะชกกัน 5 ยกยกละ 2 นาทียกแรกเริ่มต้นมาทั้งคู่ดูเชิงกันไม่นานก่อนที่จะออกอาวุธจัดหนักใส่กันไม่ยั้งและเป็นทางบัวขาวที่สาดแข้งได้อย่างจะแจ้งและปล่อยหมัดเข้าเป้าของแสนชัยจากนั้นยก 2 บัวขาวเดินหน้าลุยสาดแข้งแทงเข่าไม่ยั้งขณะที่แสนชัยพยายามตอบโต้ปล่อยหมัดสู้แต่ยังไม่ค่อยเข้าเป้าจะแจ้งเท่าไหร่นักเข้าสู่ยก 3 บัวขาวและแสนชัยออกอาวุธทุกรูปแบบต่อสู้กันแบบดุเดือดโดยไม่สนใจความเป็นเพื่อนรักกันและมีจังหวะที่บัวขาวเหวี่ยงแสนชัยร่วงไปกองกับพื้นถัดมาในยกที่ 4 แสนชัยเด้งหลังพิงเชือกออกมาสู้แต่ทางบัวขาวงัดอาวุธฟันศอกออกมาหวดเน้นๆก่อนที่แสนชัยจะเดินลุยสู้แต่เข้าทางบัวขาวที่จับตีเข่าและเตะเข้าหัวจนแสนชัยมีอาการเอียงในยกสุดท้ายบัวขาวโชว์อาวุธจัดเต็มทุกรูปแบบทั้งจระเข้ฟาดหางสาดแข้งปล่อยหมัดถีบอกแทงเข่าฟันศอกแต่แสนชัยที่รู้ดีว่าเป็นรองตลอดการชก4ยกที่ผ่านมาก็พยายามฮึดสู้เต็มที่ก่อนครบยกกรรมการชูมือให้บัวขาวบัญชาเมฆเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์บัวขาวให้สัมภาษณ์ว่าดีใจที่ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าการขึ้นสังเวียนของเขาและแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมคือการต่อสู้เพื่อการหาผู้ชนะที่แท้จริงไม่ได้เป็นการเล่นละครหรือขึ้นสังเวียนเพื่อสร้างเรื่องและจากชัยชนะครั้งที่ 2 ในการต่อสู้แบบมือเปล่าทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นและพร้อมสำหรับไฟต์ต่อไปที่ BKFC เอเชียจะจัดการแข่งขันส่วนการพบกับแสนชัยขอเป็นครั้งสุดท้ายไม่ต้องการที่จะรีแมตช์หรือพิสูจน์ซ้ำเพราะการชนะในครั้งนี้ยอมรับว่าไม่ง่ายเลยด้านแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกล่าวว่ายอมรับความพ่ายแพ้และภูมิใจที่ได้พิสูจน์ฝีมือกับบัวขาวในการปะทะกันเขาเองเริ่มบาดเจ็บที่ฝ่ามือตั้งแต่ยกแรกแต่เป้าหมายคือความต้องการที่จะล้มบัวขาว ยอมรับว่าบัวขาวคือนักสู้ที่มีความภาคภูมิใจและไม่ต้องการที่จะเผชิญหน้ากันอีกขอยุติเพียงครั้งนี้ครั้งเดียวยินดีกับบัวขาวที่ทำสำเร็จ